อ่ะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาดูในส่วนของ เว็บ หรือแอปเกี่ยวกับ การ lip sync นะครับ เกี่ยวกับการ lip sync จากภาพด้วยคำสั่ง เอ ไอ หรือการใช้เสียง นะครับ อันนี้ก็คือ จะใช้เป็นรูปแบบของเสียง ที่บรรยายมานะครับ มาประกอบกับภาพนิ่ง ที่เราสร้างมาจาก เอ ไอ นะครับ ก็คือเว็บนี้เลยนะครับ เว็บ Dream นะครับ Dream เอ ไอ นะครับ เว็บ Dreamina นะครับ ก็คือเป็นลักษณะของการ อัพรูปภาพนะครับ character แล้วก็มา sync อาจจะ sync จาก สร้างด้วยข้อความ ให้พูด หรือ อัดบันทึกเสียงมานะครับ หรือพากย์เสียงมานั่นเอง อาจจะเป็นเสียงเราหรือเสียงตัวละคร นะครับ หลักๆนะครับ อันนี้ก็จะได้เครดิตอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ เครดิตอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ต่อ วันนะครับ ก็การ ใช้ เครดิตหรือ point นั่นเอง เครดิตก็ขึ้นอยู่กับว่าความ ยาว ในการพูดนะครับ ระยะเวลาวินาที นะครับ ทีนี้เรามาลองดูลองฟังกันเลยนะครับ อันนี้มีตัวอย่าง ที่ทำไว้แล้วนะครับ
ที่นี่คือลานสางค่ะ ธรรมชาติสวยมาก น้ำตกใสไหลเย็น เป็นที่พักผ่อนชั้นยอดสำหรับคนรักธรรมชาติ ที่นี่คือลานสางค่ะ ธรรมชาติสวยมาก บรมธาตุทุ่งยางเจ้าค่ะ เป็นโบราณสถานเก่าแก่ตั้งแต่สมัยสุโขทัย เชื่อกันว่าเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเลยนะเจ้าคะ นี่ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีเจ้าค่ะ ดิฉันชื่อแก้วตานะเจ้าคะ วันนี้จะพาไปเที่ยวจังหวัดอุตรดิตถ์ เมืองน่ารักที่มีทั้งธรรมชาติ วัฒนธรรม และเรื่องเล่าตำนานน่าสนใจมากมายไปกันเลยค่ะ
เห็นไหมครับ ถ้าเราเห็น จาก
นี่คือวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้ง
ข้อความตรงนี้ก็คือเขาก็จะบอกว่าการซิงค์
เจ้าค่ะ เป็นโบราณสถานเก่า
การซิงค์ ริมฝีปากก็คือจะมีการเคลื่อนไหวขยับปาก จากเสียงที่เราอัพ เข้ามานะครับ หรือพิมพ์บรรยาย นะครับ มันก็จะมีอยู่อันนึงที่ผมพิมพ์บรรยาย รายละเอียด
อย่าไปอิจฉาใครนะ แต่จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด อย่าไปอิจฉา อย่าไปอิจฉาใครนะ แต่จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด อย่าไปอิจฉาใครนะ แต่จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด อย่า
เป็นคำคมนะครับ ที่พิมพ์ข้อความเห็นไหมครับ พิมพ์ข้อความ เนี่ย ก่อนอื่นเราก็ต้องนำภาพมาก่อน ทีนี้เนี่ยรูปแบบของ การเตรียมไฟล์มาใช้ในงานนี้ก็คือ หนึ่ง เราก็ต้องมีรูปภาพนะครับ มีรูปภาพนะครับ ภาพที่เราเจนจาก เอ ไอ โปรแกรมต่างๆแล้วแต่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ภาพเจนมาจาก แอป Leonardo นะครับ เนี่ย แล้วก็ มีในส่วนของเสียง นะครับ ในส่วนของเสียง ก็จะมีอยู่สองส่วน มีภาพโฟโต้แล้วก็เสียง นะครับ อันนี้เป็นเจนวิดีโอ คนละเว็บกันนะครับ แต่ที่เสียงที่เจนเมื่อกี้ที่ ให้ดูก็คือดาวน์โหลดมานะครับ
นี่คือวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งเจ้าค่ะ เป็นโบราณสถานเก่าแก่ตั้งแต่สมัยสุโขทัย เชื่อกันว่าเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเลยนะเจ้าคะ นี่คือวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งเจ้าค่ะเป็นโบราณสถานเก่าแก่ตั้งแต่สมัยสุโขทัยเชื่อกันว่าเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเลยนะเจ้าคะ
ใช้ฟรี ใช้ฟรีก็จะมีลายน้ำเห็นไหมครับเพื่อนๆลายน้ำก็จะอยู่มุมขวา ล่างเห็นไหมครับ ครับลายน้ำ เห็นไหมครับ ก็ดาวน์โหลดมาจาก
สวัสดีเจ้าค่ะ
เมื่อทำเสร็จแล้ว
ดิฉันชื่อแก้วตานะเจ้าคะ วันนี้จะพาไปเที่ยวจังหวัดอุตรดิตถ์ เมืองน่ารักที่มีทั้งธรรมชาติ วัฒนธรรม และเรื่องเล่าตำนานน่าสนใจมากมายไปกันเลยค่ะ
เห็นไหมครับ ทีนี้ผมจะลอง นำไฟล์เข้ามาให้ดู นะครับ วิธีการนำไฟล์เข้ามาก็คือ นำรูปภาพ character เนี่ยนะครับ ก็เลือกอัปโหลด นะครับ เลือกอัปโหลดตรงนี้ เราก็ดู ไฟล์ ที่เราต้องการนะครับรูปภาพ นี่นะครับ ใช้อันนี้
ที่นี่
อัปโหลดนะครับ ก็ได้ภาพมาแล้วก็ทำการอัปโหลด อัปโหลดเสียงนะครับ หรือพิมพ์ข้อความนะครับ เดี๋ยวลองพิมพ์ข้อความนะครับ สวัสดีค่ะ ดิฉัน ชื่อ นก อะไรเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วเขาก็จะให้เลือก ว่าเป็นเสียงใคร เสียงสาวน่ารัก เป็นเสียงอะไร ก็จะมีเสียงพูดของชายหญิง อัตโนมัตินะครับ
สวัสดีค่ะดิฉันชูเอง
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 เอาเสียงผู้ชายดิ
สวัสดีค่ะดิฉันชูเอง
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 เห็นไหมครับ เนี่ย ก็จะสร้างโดย สามสิบ สายฟ้านะครับคำบรรยายแค่นี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่จะไม่เอาแบบนี้นะครับ ก็คือจะอัปโหลดเสียงที่มีอยู่แล้ว เราก็เข้าไปอัปโหลดนะครับ อันนี้รูป <coughs> รูปที่นำมานะครับ เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ รูปที่นำมาเป็นรูปที่หก รูปที่ห้านะครับ
สั
ผมก็จะดูเป็นเสียง เสียงนี้
นี่คือวัดค่ะ
นะครับ เนี่ย เป็นเสียงให้ตรงกับภาพด้วยนะครับ ที่เราบรรยายไว้แล้วนะครับ
ถ้าอยากย้อนเวลาสัมผัสกลิ่นอายอดีต ต้องมาที่สถานีรถไฟศิลาอาสน์ค่ะ สถานีคลาสสิกสมัยรัชกาลที่ ห้า ยังเปิดใช้งานอยู่จนทุกวันนี้
นี่นะครับ
ธรรมชาติ
สังเกตตรงนี้นะครับ ก็จะ สายฟ้าก็จะขึ้นมา หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยนะครับ เราก็จะเสียไป จาก สี่ร้อยห้าสิบ ก็จะเหลือ สามร้อย เครดิตจะได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ จะได้ใหม่ เสร็จแล้วเราก็คลิกได้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็รอ ประมวลผลรอเซิร์ฟเวอร์ประมาณ หก ชั่วโมงนะครับ ผมไม่รอนะ
สวยมาก
เห็นไหมครับ มันก็จะทำการประมวลผล อีก หก ชั่วโมงก็ ค่อยมาดาวน์โหลดไปใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับเว็บนี้นะ ยังไงก็ ลองนำไปใช้กันดู เอาไปประยุกต์ใช้ในงานต่างๆนะครับ สำหรับการแนะนำสถานที่ต่างๆ หรือการบรรยาย โดยให้ปากพูดอะไรเงี้ยนะครับ เจนภาพมาให้สวยงาม ตามที่ต้องการนะครับ โอเคนะครับสำหรับ
ที่นี่คือที่นี่คือลานสังค่ะธรรมชาติสวยมาก
คลิปนี้ก็น่าจะ
น้ำตกใสไหลเย็นเป็นที่พักผ่อน
เอาไว้ประมาณนี้ นะครับเอาไว้ประมาณนี้นะเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ